หยุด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  ไอ้น้อง ฝนตกฝนตกไปเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน ไล่มันที่นี่แหละเฮ้ย <laughs> ไม่ออก ไป ไปเข้าบ้านไปเล่นในบ้านไปเร็ว เราไปเล่นกันในบ้านว่าเดี๋ยวตรงนี้รถมากค่ะ รถมากค่ะ เออ สะอาดแล้ววันนี้ ไหนไหนตรงไหนที่มันปีกหักนี่ อ๋อ กินไปแล้ว มา เร็ว ฝนตกฝนตกวันนี้มี แดดยังไม่ออกเลย หิวข้าวแล้วแหละลูก หืม ให้น้องไปไหน ตีไอ้จอมยุ่ง ยุ่งจริงๆ ใช่ไหม ดูบ่อรถแต่นั้น นะบ่อรถฝีมือใคร ฝีมือใคร ฝีมือใคร หืม ครับ ไอ้มองนะ <laughs> เมียวเมียว อ๋อมาเฝ้าของกินนี่หว่านะอยู่หน้ารถ ของกินเพียบ ของกินเพียบ ใช่ไหม หยุดอย่ามาลักกินไก่กันนะ ส้มเหรอ หืม กินส้มเหรอ ที่มันน่ารักมันน่ารัก ไหนไอ้น้องอยู่ไหนนี่ ดีใจดีใจอืม น้องเงาเหรอ หยุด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  ไอ้น้อง ฝนตกเลยลูก ฝนตกแล้วเข้าบ้านไป เข้าบ้านเข้าบ้านฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตกเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านฝนตก อ่า เรียบร้อยนะครับฝนตก ฝนฝนฝน ฝนตกฝนตกไปเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้าน ไล่มันที่นี่แหละเฮ้ย <laughs> ไม่ออก ไป มาอีกแล้ว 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 ฝนก็ตก